มาต่อกันในคลิปที่สองนะคะ ใบงานที่สองเกี่ยวกับการสร้าง สร้างประตูนะคะ ในใบงานนี้เมื่อกี้เนี่ยเราผ่านมาก็คือเราได้ยืดเส้นหมายเลขห้าเนี่ยขึ้นไปชนเส้นหมายเลขหกก็คือยืดเส้นนี้ขึ้นไป วิธีการยืดเส้นของเราก็คือเราใช้ การ offset เส้นตรงนี้ขึ้นไปสูงไปแปดร้อยเพื่อที่จะเป็นแนวยืดขึ้นไปตรงนี้ให้ชนนะคะยืดเส้นหมายเลขห้าขึ้นไปชนขอบเขตโดยใช้เส้นนี้เป็นขอบเขตค่ะถ้าดูตามใบงานของเราขณะนี้นะคะใบงานของเราก็จะเป็นตามรูปที่เก้านี้เลยนะคะ เราได้ยืดเสร็จแล้วเรียบร้อยรายละเอียดนักเรียนสามารถที่จะ สามารถที่จะดูเพิ่มเติม นักเรียนสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากบรรทัด Command Line ในใบงานนะคะครูบอกแล้วว่า เราจะใช้หมายเลขหกเนี่ยเป็นขอบเขตที่จะยืดเส้น ยืดเส้นหมายเลขห้าไปชนเส้นหมายเลขหกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกที่ปลายหมายเลขห้าเพื่อยืดไปชนหมายเลขหก หลังจากที่เราทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็จะกด Enter เพื่อจบคำสั่ง ได้อย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะนักเรียนครูก็จะ offset เส้นเพิ่มเติมนะคะจากเส้นที่เรายืดขึ้นไปชนเส้นหมายเลขหกเส้นหมายเลขห้าเนี่ยนะคะที่เรายืดไปชนหมายเลขหกเนี่ยครูก็จะ offset ไปเป็นเส้นหมายเลขเจ็ดค่ะ การ offset ของเราเนี่ยเราก็จะ ใช้ระยะห่างออกไปเนี่ยสี่สิบห้ามิลลิเมตรทำไมใช้ระยะห่างสี่สิบห้ามิลลิเมตรเพราะว่าความหนาของบานประตูเนี่ยไม้บานประตูเนี่ยหนาสี่สิบห้ามิลหรือ สี่จุดห้า เซนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะครูก็จะ offset ใช้คำสั่ง offset นะคะอย่าลืมนะคะคำสั่ง offset เนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรบ้าง ก็คือจะต้องระบุความห่าง นะคะที่เราต้องการจะ offset นะคะเลือกเส้นหมายเลขห้าแล้วก็ offset ออกมาเป็นหมายเลขเจ็ดค่ะย้อนกลับไปดูในโปรแกรม AutoCAD เลยนะคะ มาค่ะนักเรียนครูจะใช้คำสั่ง offset นะคะนี่คือคำสั่ง offset ค่ะ offset ค่ะ นะคะ offset current setting นะคะให้เซตอะไร นะคะ specify offset distance นะคะ distance คือระยะห่าง specify offset distance ก็คือให้ระบุระยะห่าง ขณะนี้ระยะห่างมันเป็นแปดร้อยอยู่ถามว่าทำไมมันเป็นแปดร้อย ที่มันเป็นแปดร้อยนักเรียนคงจำได้ว่าเรา offset เส้นนี้ขึ้นไปเป็นเส้นด้านบนจำได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระยะห่างมันก็ยังจำค่าเดิมที่เราเคย offset ไว้ ขณะนี้เราต้องการเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นครูพิมพ์ สี่สิบห้า พิมพ์แล้วนะคะ แล้วก็ enter ขณะนี้มันจำค่าเป็น สี่สิบห้า เข้าไปแล้วค่ะ จากนั้น select object to offset เลือกวัตถุที่ต้องการจะ offset ค่ะ ครูก็เลือกเส้นนี้ค่ะ คลิกค่ะ รู้ได้ไงว่าเลือกพอคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเส้นประนักเรียน ขั้นตอนต่อมา specify point on side point แปลว่าจุด on side แปลว่าด้าน side แปลว่าด้านนะคะ ระบุจุดด้านไหน ด้านขวามือค่ะ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งเส้น ขณะนี้ได้เส้นที่เราต้องการแล้ว ในบรรทัด command line ยังถามอยู่ว่า select object to offset ต้องการเลือกวัตถุที่ต้องการจะ offset อีกไหมนะคะ พอแล้วค่ะ เราไม่เลือกแล้วเพราะเราได้ที่ต้องการแล้วเคาะ enter จบคำสั่งไปให้ command line เนี่ยตรงเนี้ยว่างเปล่าไม่มีคำสั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วย้อนกลับไปดูที่ใบงานค่ะ ในใบงานของเราขณะนี้เราได้แล้วเรียบร้อย offset เส้นหมายเลขห้ามาเป็นเส้นหมายเลขเจ็ดนะคะ ได้ตามนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยทำอะไรคะ ขั้นตอนต่อไป ครูก็จะตัดไอ้เส้นส่วนที่เกินแนวตรงนี้ออกค่ะ ที่มันเกินเกินมาเนี่ยข้างล่างก็เหมือนกันเกินมาเนี่ยนะตัดออกค่ะ การตัดออกนี้เราก็จะใช้คำสั่ง trim นะคะ ในการตัดเราจำได้นะคะ เราได้เคยใช้คำสั่ง trim มาแล้ว ตรงที่เราตัดเส้นตรงเนี้ยที่มันเกินออกมาจากแนวกำแพงจำได้ไหมคะอ่าเราตัดมาแล้วครั้งหนึ่ง งานนี้เราก็จะมาใช้คำสั่ง trim อีกเหมือนกันอ่านะคะอ่าคำสั่ง trim เนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างคำสั่ง trim เนี่ยจะต้องเลือกขอบเขตในการตัดนะคะ แล้วก็จะต้องเลือกหลังจากเลือกขอบเขตเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะต้องระบุเส้นที่ต้องการตัด เราไปดูกันเลยค่ะ มาตรงนี้นะคะ ครูใช้คำสั่ง trim ค่ะ ไหนล่ะคำสั่ง trim เอาเมาส์ไปแช่ประมาณ สาม วิจะเกิด tooltip ขึ้นมา เกิดมาแล้วค่ะ นี่คือคำสั่ง trim สัญลักษณ์หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ครูคลิกที่คำสั่ง trim ค่ะ อ้าว trim นะคะ มาแล้วค่ะ command trim นะคะ current setting ให้เซตค่านะคะ select cutting edge select แปลว่าเลือก cutting edge แปลว่าขอบเขตที่ต้องการตัด cutting ก็คือการตัดนะคะ cutting นะคะ ต้องการตัดเลือกขอบเขตที่ต้องการตัด select object เลือกสิ อ่าครูก็เลือกค่ะ ครูต้องการตัดเส้นไหนคะ ต้องการตัดเส้นนี้นะคะ ให้มันถึงแนวนี้ ต้องการตัดตรงนี้ให้มันถึงแนวนี้ เพราะฉะนั้นขอบเขตของครูที่จะใช้ในการตัดครูก็เลือกค่ะ เลือกขอบเขตเห็นไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอตัดเส้นตรงนี้แล้วมันก็จะมาถึงเส้นประ อ่าครูเลือกขอบเขตค่ะ เพราะเดี๋ยวครูตัดทางนี้แล้วมันก็จะมาถึงเส้นประตรงนี้แล้วมันก็จะหยุดนะคะ ครูต้องการตัดเส้นนี้ด้วย เพราะฉะนั้นขอบเขตของครูก็คือตรงนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวพอครูตัดเส้นตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะได้ถึงขอบเขตตรงนี้ อ้าวครูเจอแล้วค่ะหนึ่งฟาวสองสามอะไรก็ว่าไปตามรายการที่เราเลือก พอเราเลือกปุ๊บ one foul พอเราเลือกอีกเส้นหนึ่งก็ one foul รวมแล้วเป็นสองพอเลือกอีกเส้นก็ one foul รวมแล้วเป็นสาม total นะคะ ขณะนี้เราเราเลือกขอบเขตที่จะใช้ในการตัดไปแล้วสามเส้นนี่ไงหนึ่ง สอง สามนะคะ เลือกไปแล้ว เลือกอีกไหม select object อีกไหม พอแล้วขอบเขตเราเลือกไว้ครบแล้วเคาะ enter จากนั้น select object to trim ต้องอ่านนะคะ ในบรรทัด command line สั่งอะไรบ้าง จะบอกว่าผมไม่ค่อยเข้าใจเลยมันเป็นภาษาอังกฤษมันก็มีศัพท์ไม่กี่ตัวลูก ต้องอดทนนะคะ ต้องเข้มแข็งนิดนึงนะคะ เราจะต้องทำงานนี้ให้ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเขียนแบบในบริษัทและแบบหนึ่งใบอย่างน้อย หนึ่งพัน บาทนะคะ ความสามารถในงานก็คือรายได้ค่ะ มันจะเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนอาชีพให้เรานะคะเอาลองดู select object to trim ค่ะ เลือก select แปลว่าเลือก object แปลว่าวัตถุ to trim ที่ต้องการจะ trim หรือต้องการจะตัด อ้าวครูเลือกค่ะครูตัดตรงนี้ครูคลิกค่ะ เห็นไหมคะ ถึงขอบเขต อ้าวคลิกค่ะ ถึงขอบเขต เห็นไหมคะ อ้าวตัดค่ะ คลิกค่ะ ถึงขอบเขต หมดหรือยัง ถ้าหมดแล้วทำไงคะ จบคำสั่งเคาะ enter ได้เรียบร้อยแล้ว พอเคาะ enter ปุ๊บ มันก็จะเป็นเส้นเต็ม อ่า ขณะนี้เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการ อ่า ทีนี้ครูมีวิธีการใช้คำสั่ง trim วกกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูวกกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง กลับมารูปเดิมอีกครั้งหนึ่ง ครูจะเลือกขอบเขตให้เธอดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะมีวิธีการเลือกขอบเขตที่อาจจะดูง่ายไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเยอะ เรามาดูค่ะคำสั่ง trim trim current setting เห็นไหมคะ current setting select cutting edge เลือกขอบเขตที่ต้องการใช้เป็นขอบเขตในการตัด select object or or แปลว่าหรือ or or แปลว่าหรือ select all select แปลว่าเลือก all a double l all แปลว่าทั้งหมด หรือเลือกมันทั้งหมดนั่นแหละให้มันเป็นขอบเขต โอเคค่ะ เพื่อให้ง่ายครูใช้ select all วิธีการเลือกทั้งหมดทำไงคะ การเลือกวัตถุมีการเลือกสามแบบถูกไหมคะอ่าถ้าเราคลิกมันก็เลือก ถ้าเราครอบจากขวามาซ้าย มิดอันไหนเลือกอันนั้น งานนี้ครูต้องการเลือกทั้งหมดครูคลิกจาก ขวามาซ้าย พูดผิดนะคะ ถ้าคลิกจากซ้ายมาขวา ครอบมิดอันไหนเลือกอันนั้น ขณะนี้ครูคลิกจากขวามาซ้าย พาดโดนอันไหนเลือกอันนั้น โอเค เลือกพวกนี้ด้วยไหมอ้าวขวามาซ้าย อยากเลือกด้วยก็เลือกไปเถอะนะคะ เอาเลือกมันให้ทั้งหมดนี่แหละอ่ะเพื่อความสบายใจเลือกหมดเลย ขณะนี้ทุกอันเป็นขอบเขตที่จะใช้ในการตัดได้หมดเลย มันก็เลือกมาแล้วทั้งหมด สิบ total เจอทั้งหมด สิบ รายการ กี่รายการก็ช่าง ก็ถามอีก select object เลือกขอบเขตไหม ไม่ ก็เราเลือกมันหมดแล้วไม่มีที่จะเลือกแล้วนะคะเคาะ enter ให้รู้ว่าเลือกขอบเขตที่จะใช้ในการตัดหมดแล้ว จากนั้นคำสั่งก็ถามใน command line ก็บอกว่า select object to trim อ้าว select object to trim เลือกค่ะ จะตัดอันไหนเลือกค่ะ ตัดค่ะ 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 มีอีกไหม ตัดค่ะ อ้าวตัดเกินไปค่ะ ยกเลิกค่ะ choice undo รอเราอยู่ พิมพ์ U enter ค่ะ กลับมาที่เก่า พอแล้วค่ะ จบ เคาะ enter นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนี่คือรูปที่เราต้องการ เห็นไหมคะ การเลือกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เลือกขอบเขตด้วยการ select all โดยครอบจากขวามาซ้าย พาดโดนอันไหนเลือกมันทุกอันนั่นแหละ ง่ายที่สุดนะคะ โอเคค่ะ กลับไปสู่ใบงานของเรา ในใบงานของเราขณะนี้เราตัดเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตามรูปที่ สิบเอ็ด นะคะคำอธิบายของครูก็อยู่ตรงนี้นะคะ ในบรรทัดคำสั่งเหล่านี้ ได้เรียบร้อยแล้ว อ้าว ดูต่อไปทำอะไรต่อ จากนั้นสร้างเส้นวงสวิงของบานประตู อ้าว สร้างเส้นวงสวิงโดยใช้คำสั่ง circle circle แปลว่าวงกลมนักเรียน ครูจะสร้างวงกลมโดยใช้ตรงจุด A ตรงนี้เป็น center ของวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้ที่ปลาย ปลายของเสาปลายของ บานประตูตรงนี้เป็น รัศมีนะคะ ในรายละเอียดของครูนะคะ ในรายละเอียดของครูตรงนี้ด้านล่างบอกไว้ว่า ทำอะไรบ้าง เรียกคำสั่ง Circle ระบุตำแหน่ง center ของวงกลมโดยใช้จุด A นี่คือจุด A นะคะ อ่าแล้วก็ระบุรัศมี ระบุรัศมีของวงกลม ระบุรัศมีโดยโดยใช้ปลายจุด B โอเคค่ะ ปลายจุด B ตรงนี้เป็นรัศมีนะคะ ไปสู่ใบงานของเราใน AutoCAD ค่ะ นี่กลับมาสู่ตรงนี้นะคะ ใช้คำสั่ง Circle Circle อยู่ที่ไหน ไม่รู้คำสั่งเอาเมาส์ไปแช่ค่ะ เอ๊ะมันเป็นการสร้างรูป เพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ในแถบ draw draw แปลว่าวาดใช่ไหมคะอ่าวาด วาดอะไร Circle เจอแล้วค่ะ Tooltip โผล่มาแล้ว สาม วินาทีก็จะมี Tooltip ของคำสั่ง Circle Circle ค่ะ คลิก Circle Circle นี่ Circle Specify Center Point ระบุ Center ค่ะ อ่า ระบุ Center ไอรายละเอียดด้านหลังนี่อย่าเพิ่งไปซีเรียสมันนะคะ อ้าว ระบุ Center Point นี่ค่ะ Center Point Object Snap ของเราแถบสถานะ Auto Object Snap เนี่ยมัน on อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรา set Endpoint ไว้ จับเลยค่ะ คลิกค่ะ Specify Radius of Circle นะคะ ระบุ radius radius คือรัศมีใช่ไหมคะ of circle อ้าว ระบุค่ะ รัศมีของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่รัศมี อ่า ครูอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าครูลากเมาส์ขึ้นด้านบนเนี่ย ครูป้อนค่า แปดร้อย มันก็จะมาอยู่ปลายตรงนี้เหมือนกัน แต่งานนี้ครูไม่ป้อนค่าหรอก เพราะว่าครูใช้ endpoint จับที่ปลายของประตูนี้ได้เลยนะคะ อ้าว ครูก็คลิกค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ได้เสร็จสรรพเรียบร้อย ขณะนี้ครูได้คำสั่ง Circle มาแล้ว ครูได้วงกลมมาแล้วจากคำสั่ง Circle หลังจากที่เราได้วงกลมมาแล้วทำไงต่อทีนี้ โอเค เรามาดูต่อค่ะ ครูก็จะ ในใบงานของเรา อืม ใบงานของเราให้ทำอะไร ตัดส่วนเกินออก โอ้โห ง่ายมากค่ะนักเรียน ใช้คำสั่ง trim เหมือนเดิม ตัดด้วยคำสั่ง trim อ้าว ไป สู่ใบงานของเรา ตัดด้วยคำสั่ง trim trim อยู่ไหน นี่คือคำสั่ง trim ค่ะ คลิก trim คำสั่ง trim current setting select cutting edge เลือกขอบเขตที่จะใช้ในการตัดค่ะ select object เลือกค่ะ ขอบเขตครูครอบพาดจากขวามาซ้าย โดนอันไหนเลือกหมดทุกอัน เสียเวลาคิดนะคะ เลือกหมดทุกอัน เลือกอีกไหม select cutting edge select object อีกไหมไม่ enter ให้รู้ว่าเลือกเสร็จแล้ว select object to trim อ้าว เลือกค่ะ ที่ต้องการจะตัด ครูก็ไล่ตัดไปทีละอัน ครูซูมภาพเข้าไปนะคะ หมุนที่ล้อหมุนของเมาส์อ้าวครูตัดค่ะ คลิกตัดไปแล้วนะคะหนึ่งเส้น แผนภาพไปกดปุ่มตรงกลางของเมาส์ แล้วก็ลุนเมาส์ไปด้วย เอาตัดค่ะ มันก็จะมาถึงขอบเขตเห็นไหมคะ ถ้าครูตัดตรงนี้มันก็จะมาถึงขอบเขตตรงนี้ เอาตัดค่ะ เอาลากมาค่ะ ตัดค่ะ หมดหรือยังคะนักเรียน บางคนอาจจะมองว่าหมดแล้ว ไม่หมดค่ะ อยู่ตรงปลายนี้ เอาหมุนเมาส์ไปค่ะ หมุนไปค่ะ อ้าวหมุนไปค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ เราต้องการตัดมาให้ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัดที่นี่ค่ะ คลิกค่ะ โอเคค่ะ กลับมาที่เก่าหมุนเมาส์ไปค่ะ รูปนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ขอ enter จบคำสั่งตัดเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน ได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเราทำอะไร ย้อนกลับไปดูที่ใบงาน ใบงานของเราให้ทำอะไรคะ ใบงานของเราก็จะสร้างเส้นที่เป็นวงกบ นี่จากปลายของไอ้รัศมีของการสวิงบานประตูเนี่ยนะคะ ลากมาเป็นเส้นที่แปด แล้วหลังจากนั้นพอได้เส้นที่แปดเสร็จแล้วเนี่ยเส้นที่แปดทำยังไง เขาบอกให้ใช้คำสั่งลายควบคู่กับ snap perpendicular นะคะ ก็คือจับที่ปลายตรงนี้มาตั้งฉากกับเส้นล่าง อ้าว มาเลยค่ะ ลองเลยนะคะ ครูขอขยายภาพนิดนึงได้แล้ว ใช้คำสั่ง line ค่ะ line specify first point จับที่ปลายนี้ค่ะ จับค่ะ มาตั้งฉาก เห็นไหมคะ perpendicular ตั้งฉาก จริงๆแล้ว snap พวกนี้มันก็ใช้ได้ แต่เรามันเสียเวลาใช้ไงคะ เนี่ย นี่ก็ perpendicular เห็นไหมคะ เสียเวลาคลิก เพราะฉะนั้นถ้าเราเซต auto snap ไว้ที่นี่แล้ว แล้วเรากดให้มันบุ๋มเนี่ยมันจับให้เราเลย สะดวกกว่ากัน แต่ถามว่าทำไมครูต้องให้มีแถบ snap พวกนี้ไว้ เพราะมันมีอีกหลายรายการที่มันมากกว่า auto snap ที่นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงต้องมีแถบอันนี้เอาไว้ อ้าว จับค่ะ perpendicular คลิก เรียบร้อย ถามต่อ specify next point ไปไหนอีก เส้นนี้ไม่ไปแล้ว จบ enter นี่ได้มาแล้วเส้นนี้ จากนั้นทำไงต่อคะ ในใบงานของเราสั่งให้ทำอะไร อ้าว ได้เส้นที่แปดแล้ว ต่อไปสร้างเส้นที่เก้า สร้างเส้นที่เก้าใช้คำสั่ง offset ค่ะ ในใบงานสั่งให้ใช้คำสั่ง offset ก็ offset เส้นที่แปดไปเป็นเส้นที่เก้า ถามว่าห่างเท่าไหร่ ก็สี่สิบห้า เพราะว่าความหนาของวงกบเนี่ยมันสี่สิบห้า จำได้ใช่ไหมคะ อ้าว กลับไปค่ะที่หน้าจอ AutoCAD ครูก็จะไป offset ค่ะ offset ค่ะ offset offset มาแล้ว current setting select specify offset distance ใส่ค่าระยะห่างที่เราต้องการจะ offset ระยะห่างตอนนี้ current มันเป็น สี่สิบห้า ถามว่าทำไมมันเป็น สี่สิบห้า ก็เมื่อกี้เรา offset เส้นนี้มาเป็นเส้นนี้ไงคะ มันเลยเป็น สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องป้อนค่าใหม่แล้ว เรา enter ได้เลยนะคะ enter มันก็จะเอาค่านี้แหละมาใช้ สี่สิบห้า นี้แหละ ต่อไป select object to offset เลือกวัตถุที่ต้องการจะ offset เลือกค่ะ อันนี้ค่ะ ต่อไป point on side ด้านขวาค่ะ point ก็คือจุด on side side ก็คือด้านขวาค่ะ โอเค ได้มาแล้วเรียบร้อย อ้าว พอได้แล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปทำอะไรแทบไม่ต้องไปดูใบงานเลย เป้าหมายต่อไปของเรา ถ้าให้ดูก็คือลบไอ้ส่วนที่มันเกินเกินออก ย้อนไปดูก็ได้ค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ อ่า ค่ะ ยก หน้าที่ เก้า แล้วค่ะ นี่ใช้คำสั่ง trim ตัดกำแพงที่ไม่ต้องการออก ตรงเนี้ยตัดออกนะคะ เราก็จะไปตัดแล้วค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นรูปนี้นะคะ อ้าว ไปค่ะ กลับไปย้อนไปที่ AutoCAD ค่ะ ไป trim ค่ะ นี่คือคำสั่ง trim trim นะคะ trim current setting select cutting edge เลือกขอบเขตที่จะใช้ในการตัด select object อ้าวเลือกสิ เลือกขอบเขตที่จะใช้ในการตัดง่ายที่สุด คลิกเมาส์ขวา คลิกค้างนะคะ คลิกค้าง ลาก พาดโดนอันไหนเลือกอันนั้น จบ นี่แหละคือการเลือกของเรา select อีกไหม เลือกขอบเขตอีกไหม ไม่ ครูเคาะ enter ให้รู้ว่าครูเลือกเสร็จแล้ว select object to trim ค่ะ อ้าว ครูก็พาดจากบนลงล่าง ครูจะเลือกสองเส้นนี้ที่ครูต้องการตัด นี่ได้เรียบร้อยแล้ว เสร็จหรือยังคะนักเรียน เสร็จแล้วค่ะ enter จบคำสั่งนะคะ หลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วเป็นไงต่อทีนี้ อ่ะ ย้อนกลับไปดูใบงาน เสร็จแล้วลูกนะคะ ได้แล้วแบบนี้นะคะ พอได้แล้วทำไงคะทีนี้ โอเค พอได้แล้วก็ลองเช็คดูสิว่าขนาดเนี่ยมันเป็นตามนี้ไหม วัดแล้วมันต้องห่างมา สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ความยาวตรงนี้ต้องได้ แปดร้อย อันนี้ต้องห่างมา ห้าร้อย เสาต้องได้ สามร้อย คูณ สามร้อย เป็นตามนั้นหรือเปล่า ความยาวของเส้นแนวกำแพงมาจนถึงสุดเนี่ยได้ สามพัน มิลลิเมตรไหม ตามที่เราสร้างไว้ลองดูไปวัดค่ะ วิธีการวัดเนี่ยเราใช้คำสั่งอะไรคะ เนี่ยใช้คำสั่ง dist เห็นไหมคะ ครูบอกแล้วให้ใช้คำสั่ง dist นี่ในใบงานครูสั่งไว้แล้ว ถามทำไมต้องตรวจสอบ ครูอยากจะบอกว่าถ้าเราบ้านของเรามีประตูเหมือนกันห้าบาน เราไม่ต้องวาดประตูทีละบานละบานหรอก เราสร้างครั้งแรกไว้ เสร็จแล้วเราก็ make เป็นบล็อกไว้นะคะ หรือว่าใช้คำสั่ง copy ไปก็ได้ไปวางนะคะ เราสร้างบล็อกไว้แล้วเราก็ insert บล็อกเข้ามานะคะ หรือแทรกเข้ามา มันก็จะได้รูปขนาดเดิมเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นต้นแบบของเราต้องถูก อ้าว ไปวัดค่ะ วัดขนาด ใช้คำสั่ง distance นะคะ พิมพ์ใน command line d i s t นะคะ dist enter ค่ะ specify first point คำสั่ง dist ต้องระบุ first point จุดแรกที่จะวัด เอาจุดแรกที่จะวัดตรงนี้ค่ะ วัดขนาดเสาดูก่อน คลิกค่ะ second point นี่เห็นไหมบอก second point second point ของครูตรงนี้ค่ะ ต้องได้สาม สามร้อยคลิก เห็นไหมคะ x แนว x ได้ สามร้อย โอเค วัดต่อ อ้าว ทีนี้ครูก็จะวัดว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันมาถึงตรงเนี้ย มันได้ สี่สิบห้าไหม อ้าวครูก็จะวัดค่ะ ใช้คำสั่ง dist ใช่ไหมคะ เพิ่งผ่านมาหมาดๆ เพราะฉะนั้นขี้เกียจพิมพ์คำสั่งแล้วเคาะ enter เลย มันจะเรียกคำสั่งที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเคาะ enter ค่ะ dist specify first point นะคะอ้าวครูก็คลิกค่ะ ตรงนี้ค่ะ คลิกค่ะ มากลับตรงนี้ค่ะ คลิกได้ลบสี่สิบห้าถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะจากตำแหน่งที่เป็นจุดกึ่งกลางเนี่ยถ้าวัดแนวแกน x ไปทางซ้ายค่าจะเป็นลบ แนวแกน x ถ้าวัดไปทางขวาค่าเป็นบวก แกน y วัดขึ้นด้านบนค่าเป็นบวก วัดลงด้านล่างค่าเป็นลบ ได้เรียบร้อยแล้วลูก นี่คือสิ่งที่เราได้มาจากใบงานที่สอง จะเห็นว่า AutoCAD มันทำงานชัดเจนเป๊ะเลยนะ วัดระยะอะไรต่างๆ แล้วก็ไม่มีผิดพลาดเลยนะคะ ขณะนี้ครูเขียนประตูตามขนาดของจริงเลย บานประตู แปดสิบ เซนหรือ แปดร้อย มิลลิเมตรนะคะ อ่าโอเค ได้เรียบร้อย ลืมอะไรไปรู้ไหมลูก ครูอยากจะบอกว่าตั้งแต่เปิดไฟล์งานมาทุกๆครึ่งชั่วโมง สั่งไว้แล้วว่าต้องทำอะไรคะ เซฟไฟล์ถูกไหมคะ อ่า ไฟล์ save as ค่ะ อืม save as เซฟที่ไหนดี อ้าว เซฟที่เดสก์ท็อปไหมคะ ถ้าเซฟที่เดสก์ท็อปก็ไปค่ะ อยู่ในมยุรีใช่ไหมคะ สอนโควิดรอบสามครูสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่นี่ อ้าว ครูตั้งชื่อไฟล์ค่ะ นะคะ ตั้งชื่อไฟล์ว่า นะคะ ใบงานสองค่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ใบงานสอง รูปประตูค่ะ สมมุติแบบนี้นะคะ รูปประตู อ่า รูปประตู ขีดหนึ่งค่ะ เซฟแล้วค่ะ เซฟนะคะ พอเซฟปุ๊บ มันก็จะชื่อใบงานสองรูปประตู อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อมยุรีสอนโควิดรอบสาม ซึ่งอยู่บนเดสก์ท็อป และเดสก์ท็อปนี้มันอยู่ในไดรฟ์ C ทั้งหมดที่ว่านะเขียนอยู่ในโปรแกรม AutoCAD สองพันเจ็ด ค่ะ ก็เป็นตามนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้ว อ้าว ไงต่อทีนี้ ก็ย้อนกลับไปดูใบงาน งานที่เราจะต้องทำส่งครูมีอะไรคะ นี่เลย นี่เลย การบ้านที่จะต้องทำส่งครูค่ะ ครูบอกว่าจงสรุปคำสั่งประโยชน์และเงื่อนไขการใช้คำสั่งทั้งหมดในใบงานที่สอง มีใบงานอะไรบ้าง คำสั่งลายไม่ต้องทำแล้ว ครูยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ ประโยชน์ของเราคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใช้คำสั่งลายประโยชน์คือใช้สร้างเส้นตรง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ใช้สร้างเส้นตรงด้วยคำสั่งลาย slash สองครั้ง ขีด slash สองครั้ง ตามด้วยเงื่อนไขการใช้คำสั่ง เงื่อนไขก็คือเข้าไปในคำสั่งลายนะคะ ตามด้วยลูกศร ลูกศรก็คือขั้นตอนต่อไปคือกำหนดจุดเริ่มต้นของเส้น ขั้นตอนต่อไปคือกำหนดจุดที่จะลากมาถึง อ้าว แล้วใบงานของเราทำอะไรบ้างล่ะ มีคำสั่งอะไรบ้าง คือก็ต้องย้อนกลับไปดูใบงานของเรานี่แหละค่ะ ว่าในใบงานของเรามีคำสั่งอะไรที่ใช้บ้างในครั้งนี้ นะคะ นี่เลยสร้างเสาใช่ไหมคำสั่ง line set layer เธอไปอธิบายค่ะเซตอะไรบ้างมีประโยชน์อย่างไรการ set layer ครูมีคำอธิบายอยู่ในใบงานนะคะ มีคำสั่งอะไรอีกนะคะ มีคำสั่งอะไรอีกเรามาดู มีคำสั่ง zoom all เห็นไหมคะ นี่คำสั่ง zoom all มีคำสั่งอะไรอีกคำสั่งลายผ่านไปแล้วไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ไม่ต้องซ้ำแล้วคำสั่งต่อไปคำสั่งอะไรคะคำสั่ง offset ค่ะ นี่คำสั่ง offset ทำอะไร offset มีไว้สำหรับสร้างรูปเหมือนกับต้นแบบใช่ไหมคะ เงื่อนไขการใช้คำสั่ง offset ก็คือต้องใส่ค่าความห่างของเส้นเดิมกับเส้นใหม่ จากนั้นเลือกเส้นเดิมแล้วก็ระบุตำแหน่งที่จะเกิดเส้นใหม่ นี่คือเงื่อนไขการใช้คำสั่งอุ้ยมีหลายอันเลยค่ะนักเรียน มีคำสั่ง offset มีคำสั่ง trim เห็นไหมคะ นี่คือคำสั่ง trim โอเคค่ะ นักเรียนคะ เข้มแข็งนะลูก ไม่มีใครทำให้เรารู้ได้เท่าตัวเราเอง ครูพยายามที่สุดแล้วนะคะ แล้ววันหนึ่งเธอจะรู้ว่าครูรัก โอเคค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าใบงานที่สามค่ะ